สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันพฤหัสบดีที่ 10 กุมภาพันธ์ ดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกกว่า 300 จุดเมื่อคืนนี้ ขณะที่ดัชนี Nasdaq พุ่งขึ้นกว่า 2% โดยได้รับปัจจัยหนุนจากแรงซื้อหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยี หลังจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปีชะลอตัวลง นอกจากนี้ตลาดยังคงขานรับผลประกอบการที่แข็งแกร่งของบริษัทจดทะเบียน โดยดัชนีดาวโจนส์ปิดบวก 0.86% ดัชนี S&P 500 ปิดบวก 1.45% ดัชนี NASDAQ 100 ปิดบวก 2.10% ทางด้านคุณทิม กิสครี นักวิเคราะห์จากบริษัท Ingalls & Snyder กล่าวว่า โดยทั่วไปแล้วตลาดพันธบัตรเป็นหนึ่งในดัชนีวัดแนวโน้มการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ และการที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปีชะลอตัวลงเมื่อคืนนี้ ถือเป็นปัจจัยบวกต่อบรรยากาศการซื้อขายโดยรวมในตลาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งหุ้นเติบโตเช่นหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี ทั้งนี้หุ้น Meta Platform ทะยานขึ้น 5.37% หุ้น Alphabet พุ่งขึ้น 1.57% หุ้น Apple บวก 0.83% หุ้น Microsoft พุ่งขึ้น 2.18% หุ้น Netflix พุ่งขึ้น 2.32% และหุ้น Nvidia พุ่งขึ้น 6.36% อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปีปรับตัวลงเมื่อคืนนี้ แต่ยังคงยืนเหนือระดับ 1.9% ก่อนที่สหรัฐจะมีการเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อในวันนี้ โดยทางโกลด์แมนแซคประกาศปรับเพิ่มคาดการณ์อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปี สู่ระดับ 2.25% ในปลายปีนี้ และจะแตะระดับ 2.45% ในปลายปี 2566 นายราฟาเอล บอสติก ประธานธนาคารกลางสหรัฐสาขาแอตแลนตากล่าวว่า เขาเห็นว่าการที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 3 ครั้งในปีนี้ โดยปรับขึ้นครั้งละ 0.25% ถือว่ามีความเหมาะสม แต่เขาก็คาดการณ์ว่าเฟดมีแนวโน้มจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยถึง 4 ครั้ง ในทางกลับกันทางด้าน Bank of America ออกรายงานคาดการณ์ว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย 7 ครั้งในปีนี้ โดยปรับขึ้นครั้งละ 0.25% ซึ่งจะส่งผลให้อัตราดอกเบี้ยนโยบายของเฟดพุ่งขึ้นแตะระดับ 1.75 ถึง 2% ในปลายปีนี้ จากปัจจุบันที่ระดับ 0 ถึง 0.25% มาทางฝั่งตลาดหุ้นยุโรปที่สามารถปิดบวกได้เมื่อคืนนี้ โดยหุ้นทุกกลุ่มปรับตัวขึ้นนำโดยหุ้นกลุ่มรถยนต์ เนื่องจากนักลงทุนขานรับการเปิดเผยผลประกอบการที่แข็งแกร่งของบริษัทจดทะเบียนในยุโรป และรอการเปิดเผยข้อมูลเงินเฟ้อที่สำคัญของสหรัฐในสัปดาห์นี้ โดยดัชนียูโรสต็อก 600 ปิดบวก 1.72% ดัชนี CAC 40 ตลาดหุ้นฝรั่งเศสปิดบวก 1.46% ดัชนีฟุตซี่ 100 ตลาดหุ้นลอนดอนปิดบวก 1.01% และดัชนี DAX ตลาดหุ้นเยอรมันปิดบวก 0.57% มาต่อกันที่ตลาดหุ้นเอเชียที่ปิดตัวในแดนบวก โดยได้รับปัจจัยสนับสนุนจากการที่บริษัทจดทะเบียนเปิดเผยผลประกอบการที่แข็งแกร่ง และการดีดตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่งของหุ้นกลุ่มธนาคาร หลังจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอายุ 10 ปีทะยานขึ้นแตะระดับสูงสุดนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2562 มาถึงแรงซื้อของนักลงทุนต่างชาติ โดยตลาดหุ้นญี่ปุ่นดัชนีนิเคอิปิดบวก 1.08% ตลาดหุ้นเกาหลีใต้ปิดบวก 0.81% ดัชนีฮั่งเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงปิดบวก 2.06% ดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวก 0.94% และสำหรับตลาดหุ้นไทย SET Index ของบ้านเราปิดบวก 1.12% มาปิดท้ายกันที่ราคาทองคำและน้ำมันนะครับ สัญญาทองคำตลาดโคเม็กซ์ปิดบวก 0.41% โดยได้แรงหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐที่ชะลอตัวลง ขณะที่นักลงทุนจับตาการเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐในวันนี้ ส่วนสัญญาน้ำมันดิบ WTI ปิดบวก 0.34% ขานรับตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐที่ปรับตัวลงอย่างเหนือความคาดหมายในสัปดาห์ที่แล้ว โดยสำนักงานสารสนเทศด้านพลังงานของรัฐบาลสหรัฐหรือ EIA เปิดเผยว่าสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐลดลง 4.8 ล้านบาร์เรลในสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งสวนทางกับการที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น 100,000 บาร์เรล ขณะที่นักลงทุนยังคงจับตาการเจรจาข้อตกลงนิวเคลียร์อิหร่าน สำหรับกลยุทธ์การลงทุนและกองทุนแนะนำประจำสัปดาห์นี้ เรายังคงแนะนำให้นักลงทุนเน้นการกระจายการลงทุนอย่างระมัดระวัง หลังจากตลาดหุ้นเริ่ม rebound ขณะที่ยังมีความตึงเครียดระหว่างรัสเซียและยูเครนและชาติพันธมิตร โดยให้หาจังหวะเข้าซื้อเมื่อตลาดหุ้นปรับตัวลดลงราว 3-5% ในกองทุนที่ให้ผลตอบแทนดีในระยะยาว เช่น กองทุนเปิด TMB QQG กองทุนเปิด Principal G Brand กองทุนเปิด Principal CH Tech A และกองทุนเปิด Principal VNEQ และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับทีม Wealth Advisory by CIMB THAI Bank สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ